สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ เย็นนี้อากาศดีมากเลยนะคะ คุณครูจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายค่ะ ที่บริเวณแห่งนี้นะคะ ก็คือบริเวณองค์พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินั่นเองค่ะ ไป ร่วมกราบสักการะขอพร พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิกันก่อนนะคะ กราบนมัสการขอพร พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิเรียบร้อย เราก็มาร่วมเดินออกกำลังกายกันนะคะ กับบริเวณแห่งนี้นะคะ ยามเย็นค่ะ บรรยากาศเยี่ยมมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ สงบ ร่มเย็นสดชื่นสดชื่น เหมือนยืนบนยอดเขา จริงๆตรงนี้ก็ภูเขาเช่นกันนะคะ ค่ะ ขณะที่เราเดินออกกำลังกายนะคะ เราก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ กับ การ ที่มีการปรับปรุงก่อสร้างเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะค่ะ ค่ะเพื่อนๆบริเวณด้านหลังของคุณครูเห็นไหมคะ นี่ลงไปด้านล่างนะคะ คุณครูอยู่ระหว่าง ชั้นบนคุณครูอยู่ชั้นบนนะคะ แต่ตรง ข้างล่างนั้น ที่ปรับปรุงได้สวยงามมากเลยนะคะค่ะ สังเกตไหมคะ ด้านหลังของครูตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นน้ำตกค่ะ จะเป็นน้ำตก ถ้าฝนตกมามากๆ น้ำตกตรงนี้จะสวยมากเลยนะคะค่ะ ตอนนี้คุณครูก็มานั่งพักอยู่บริเวณนี้นะคะ คุณครูเดิน รอบๆองค์พระนะคะ ชั้นบนไม่ได้เดินชั้นล่างเพราะคนจะเยอะ คุณครูก็เลยมาเดินอยู่ชั้นบนเนี่ยได้ 2-3 รอบนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศด้านหลังคุณครูเนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ยามเย็นค่ะ อันด้านหลังนี้เป็นอุโมงค์นะคะ ทะลุ ไปด้าน อีกฝั่งหนึ่งคือด้านทิศตะวันออกนะคะ ค่ะ ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะมีพระ แกะสลักสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย อยู่ตรงระหว่างนี้นะคะ สวยงามมากเลย คุณครูจะ พาเพื่อนๆมาร่วมชมกับคุณครูตรงช่วงบริเวณ อุโมงค์นี้นะคะ ตอนนี้คุณครูก็เดินออกมาพ้น ป่า อุโมงค์แล้วนะคะ ค่ะ เป็นบริเวณที่ สร้างไว้เพื่อ ประดิษฐาน พระพุทธรูปองค์ปางต่างๆนะคะ เอาไว้สำหรับให้ พุทธศาสนิกชนเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะคุณครูก็ พาเพื่อนๆนะคะ มาร่วมกราบสักการะขอพรพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ แล้วก็เดินออกกำลังกายและชมบรรยากาศสวยงามเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ